สวัสดีครับ มีเครื่องมานำเสนอ หนึ่งตัวนะครับ เป็นเครื่องยามาฮ่าชิปปี้ครับ เครื่องชิปปี้ เครื่องชิปปี้ครับ นี่นะฮะ ได้ตามรูปตามนี้เลยนะครับ เอ่อ เครื่องกดไม่ลงนะครับ แต่ข้างในมีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ เครื่องกดไม่ลง ลองกดแล้วกดไม่ลงนะครับ ขายไม่แพงครับ คันนี้ขายพันหนึ่งพันห้าร้อยบาทครับ หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ ศูนย์แปดเก้า ครับ สี่เจ็ดเก้า หนึ่งหกแปดสี่ ครับ พงลำลูกกานะครับ ของอยู่ลำลูกกาคลองห้านะครับ โทรมาพูดคุยสอบถามกันได้นะครับ เป็นเครื่องชิปปี้นะครับ เครื่องชิปปี้ นี่นะครับ ได้ตามนี้เลยนะครับ โทรมาได้เลยยังมีอีกหลายอย่างครับ ลองเข้ามาดู ลองเข้ามามาชมได้ครับ รถต้องมีอีกหลายคันนะครับ เข้ามาถ้าชอบก็ทักทายมาได้ครับ อันนี้เครื่อง Honda ชิปปี้ ครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ข้างในมีน้ำมันเครื่องอยู่นะครับ ต้องใช้นี่เปิด อันนี้มีกล่อง กล่องให้ด้วย โอเค ขอบคุณครับ